มีคนเคยบอกแม่ว่า ให้มีลูก เลี้ยงเราตอนแก่เฒ่า แต่ทำไมแกถึงเป็นแบบนี้ อีลูกอกตัญญู ไม่เป็นไร ถ้าแกไม่อยากเลี้ยงฉัน ต่อไปไม่ต้องมาเรียกฉันแล้วแม่ ฉันไม่มีลูกอย่างแก
ผมขอตังค์หน่อยดิแม่
จะเอาไปทำอะไรลูก
จะเอาไปซื้อบ้าน แถวในเมืองอะแม่ ผมดูเรือนหอไว้ ว่าหลังจากแต่งงานเสร็จอะ ผมจะย้ายไปอยู่ในเมืองเลยแม่ ถ้าผมไม่มีบ้านในเมืองนะ แฟนผมทิ้งผมแน่เลยอะแม่
บ้านในเมืองไม่ใช่ราคาถูกๆนะลูก มันแพงนะ
แม่ก็รู้แล้วไงว่ามันแพงอะก็เลยขอให้แม่ช่วยไง นะแม่นะ
แล้วเงินตั้งเยอะตั้งแยะแม่จะไปหาที่ไหนลูก
แม่ตั้งใจจะไม่ให้ผมใช่ไหม แม่ลองคิดดูนะแม่ ถ้าแฟนผมแต่งงานมาอยู่กับผมอ่ะ แม่จะให้อยู่บ้านอย่างนี้เหรอ ยังกับเล้าไก่เลยแม่ แฟนผมอ่ะ เขาโตในเมืองแม่ ถ้าแต่งงานกับผมแล้วมาอยู่บ้านอย่างเงี้ย เลิกกับผมแน่นอนเลยผมว่า ผมไม่รู้อ่ะ แม่หาให้ผมหน่อยดิ
ถึงขั้นเลิกเลยเหรอ จ้ะจ้ะเดี๋ยวแม่จะหาให้นะ
มันต้องอย่างนี้สิแม่ เออแม่ แม่พอมีเงินสัก 2-3 พันไหมแม่ ขอผมใช้หน่อยดี นะ ไม่ต้องนับหรอกแม่ เอามาทั้งหมดเนี่ยแหละ มีแค่นี้เองเหรอแม่ ผมจะพาแฟนผมไปกินข้าวไงเนี่ย แค่นี้มันไม่พอหรอกแม่
แม่ก็มีเท่านี้นะลูก เงินน่ะ แม่ต้องเก็บไว้จัดงานแต่งแกอีกนะไหนจะค่าสินสอดอีกแม่กลัวมันจะไม่พอ
ผมไม่รู้แหละ ไม่ต้องหามานะแม่ อย่าให้ผมขายหน้านะแม่ แล้วรหัสบัตร ATM เนี่ย อะไรล่ะแม่
ก็วันเดือนปีเกิดของเราไงลูก
ดี งั้นเดี๋ยวแม่ทำงานของแม่ต่อเลยนะ รีบหาเงินมาเยอะๆนะแม่ งานแต่งผมจะได้ไม่ขายหน้า ผมไปก่อนแล้วนะแม่
ไม่กินข้าวแล้วลูก
ก็บอกว่าจะพาแฟนไปกินข้าวไงแม่ เฮ้ยถามเซาซีอยู่ได้ แต่งตัวดีกว่า ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลลูก
นี่ก็เป็นอาทิตย์แล้วนะแม่ แม่หาเงินได้ยังครับ
ใกล้ครบแล้วล่ะลูก แม่ก็ยืมเขาไปทั่วแล้วแม่ว่าอีกนิดเดียวก็ครบแล้ว
ผมว่าแล้วไงแม่ ว่าแม่ต้องทำได้อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมรีบกลับไปหาแม่นะ จะได้เอาเงินมาซื้อบ้าน แค่นี้ก่อนนะแม่
จ้าลูก โอ๊ย ทำไมปวดท้องเนี่ย โอ๊ย เป็นอะไร สงสัยต้องไปหาลูกชายแล้วมั้ง ให้พาไปหาหมอหน่อยดีกว่า โอ๊ย โอ๊ย
เอาแม่ แม่มาได้ไงเนี่ย ตอนแม่มาเมื่อกี้มีใครเห็นไหม
ไม่มีลูก
ไม่มีใช่ไหมรีบเข้าบ้านก่อนเลยแม่
ทำไม
ไปเร็ว
อะไรลูก
มาเร็วแม่
อะไรลูก
มามา ไม่ชัวร์นะว่าไม่มีใครเห็นแม่
ไม่มีลูก
แล้วว่าแต่แม่มาหาผมเนี่ย มีเรื่องเดือดร้อนอะไรอีก
แม่ไปหาหมอมา แม่ไม่สบายลูกเนี่ยเอกสาร แม่ต้องใช้เงิน 2-3 หมื่นเพื่อมารักษาตัวเอง ลูกพอจะมีไหม
ฮะ2-3 หมื่นเลยเหรอแม่ ผมก็ไม่มีอ่ะแม่ แล้วแม่บอกผมทำไมอ่ะทำไมไม่รักษาตัวก่อน
เงินเก็บแม่ แม่ก็ให้แกไปซื้อบ้านไปจัดงานแต่งแล้วแม่จะเอาเงินที่ไหนมา
ก็ผมก็ไม่มีจริงๆไม่ใช่ผมไปเอาที่ไหน
แล้วเงินใส่ซองแกล่ะ
ก็ซื้อรถหมดแล้วไงแม่ แม่ใช้ผมเอาเงินที่ไหนไปให้แม่ล่ะ ไม่มี
จริงๆแม่ก็ไม่อยากจะยืมแกหรอกแต่นี่แม่ไม่สบาย เอาเป็นว่าแม่ขอยืมแกก่อนนะ แล้วเดี๋ยวแม่จะเก็บของเก่าขายมาหาเงินมาให้แก
แม่เก็บขวดมาขาย วันหนึ่งมันจะได้สักกี่บาทเชียวแม่ ถ้าผมเอาเงินให้แม่ทั้ง2-3 หมื่น แม่ไม่ใช้เวลาเป็นชาติเลยเหรอจะมาคืนผมได้
แม่มีลูกชายคนเดียวนะ แม่ไม่มาหาแก แล้วแม่จะไปหาใคร
ไม่เข้าใจคำว่าผมไม่มีไหมแม่ แล้วแม่จะให้ผมทำยังไง ก็บอกว่าไม่มีไงแม่ แม่ทำไมเสาซีอย่างเงี้ย
แม่ก็ไม่มีลูกแล้วจะให้แม่ทำยังไง
อดทนหน่อยสิแม่เดี๋ยวก็หายเอง ผมว่าแม่รีบกลับเถอะไป
ใช่ลูก
เร็วสิแม่หูหนวกหรือไง ไปเร็ว เร็วมาดิเร็วแม่ เดี๋ยวตอนที่แม่ออกไปอ่ะแม่ดูดีๆนะ อย่าให้คนอื่นรู้ล่ะว่าผมเป็นแม่จนๆแบบเนี้ย ผมอายเขา ไปเร็วเร็ว เอ้า ที่รักคุณกลับมาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วคนนี้ใครเหรอคะ
ไอ้ป้าคนนี้เหรอคนเก็บขยะแถวบ้านอ่ะคุณ ผมเลยให้แกเข้ามาเก็บขวดในบ้านอ่ะ
ฉันเป็นแม่ของแกนะ ทำไมหาว่าฉันเป็นคนเก็บขยะ
นี่คุณ ทำไมคุณไม่บอกฉันล่ะว่าแม่ของคุณมาเยี่ยมอ่ะ แม่คะ สวัสดีค่ะ หนูเป็นลูกสะใภ้ของแม่เองนะคะ
คุณจะให้ผม บอกคุณได้ยังไงคุณดูสุขภาพแม่ผมสิ แถมยังเป็นคนบ้านนอกอีกอ่ะ ผม อายอ่ะ
นี่คุณพูดแบบนี้กับแม่คุณได้ไงอ่ะ
เป็นไงล่ะแม่ ผมเคยบอกแม่หลายครั้งแล้วใช่ไหม ว่าอย่ามาที่บ้านผม แม่เคยใช้สมองคิดบ้างป่ะเนี่ย
พอเถอะคุณ จริงๆฉันได้ยินหมดทุกอย่างแล้วแหละที่คุณคุยกับแม่คุณอ่ะ ฉันก็อุตส่าห์ให้โอกาสคุณ แล้วดูสิ่งที่คุณทำกับแม่แท้ๆของคุณสิ คุณนี่มันเลวได้ใจฉันจริงๆเลยนะ
พอใจไหมหรือยัง เป็นไงล่ะ สะใจไหมล่ะทีนี้ ผมกับเมียผมต้องทะเลาะกันพ่อแม่เนี่ย
มีคนเคยบอกแม่ว่า ให้มีลูก เลี้ยงเราตอนแก่เฒ่า แต่ทำไมแกถึงเป็นแบบนี้ ไอ้ลูกอกตัญญู ไม่เป็นไร ถ้าแกไม่อยากเลี้ยงฉัน ต่อไป ไม่ต้องมาเรียกฉันแล้วแม่ ฉันไม่มีลูกอย่างแก
แม่
คนอย่างคุณนี่มันดูแลใครไม่ได้หรอก ขนาดแม่แท้ๆของคุณอ่ะ คุณยังไล่เหมือนหมูเหมือนหมาเลย แล้วถ้าเป็นคนอื่นคุณไม่ทำมากกว่านี้หรอ
เฮ้ย คุณกับแม่ไม่เหมือนกัน ยังไงผมก็ดูแลคุณอยู่แล้ว
พูดออกมาได้เนาะ อายบ้างไหม คุณลองใช้สมองอันน้อยนิดของคุณคิดดูแล้วกันนะ ว่าต่อไปนี้ คุณจะเอายังไงต่อกับชีวิตของคุณดี ส่วนฉันน่ะ ก็อาจจะมีความสุขมากขึ้น ถ้าไม่มีคุณอยู่ในชีวิต เราเลิกกัน
ไม่นะเอ้ย เอ้ย โถ่เอ้ย เหลือใครเลยทีนี้